บิดเวียนตบลูกด้วยความเร็ว 107 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำแต้มรัวๆ ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามแพ้แค่แชมป์ทีมเดียวเท่านั้น นี่คือพาดหัวข่าวของสื่อสื่อหนึ่งในเวียดนามค่ะ ฟังแล้ว อึ้งค่ะ ฟังแล้วว้าวเลยค่ะ วันนี้แอดมีบทความหนึ่งค่ะ จากสื่อเวียดนามค่ะ เขียนไว้ได้อย่างน่าสนใจทีเดียว หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามคว้าอันดับ 3 รายการ FIVB Challenger Cup 2024 ค่ะ ฟังให้จบนะคะ เขาเขียนว่ายังไงบ้าง 107 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พี่ตู้เย็นแกสร้างสถิติเอาไว้ค่ะ บิดเวียนตบลูกด้วยความเร็ว 107 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำแต้มรัวๆ พร้อมการเปลี่ยนตัวผู้เล่นอย่างชาญฉลาดยอดเยี่ยมของโค้ชเหงียนตวนเกียรติ ช่วยให้ทีมชาติหญิงเวียดนามสร้างเซอร์ไพรส์เมื่อต้องเจอกับทีมอันดับที่ 13 ของโลก แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามกำลังมีความสุขอย่างยิ่ง เมื่อทีมชาติหญิงของประเทศพวกเขาสร้างผลงานประวัติศาสตร์ด้วยการเอาชนะทีมเบลเยียม ซึ่งเป็นทีมอันดับที่ 13 ของโลก เพื่อคว้าอันดับ 3 ในการแข่งขัน FIVB Challenger Cup 2024 ที่จัดขึ้นที่ฟิลิปปินส์ นอกจากชนะอย่างน่าประหลาดใจเหนือทีมที่อยู่สูงกว่าถึง 21 อันดับในการจัดอันดับโลกแล้ว สาวๆเวียดนามยังสร้างแรงกดดันทำให้คู่ต่อสู้ต้องตามหลังอย่างต่อเนื่อง ผลการแข่งขันเวียดนามเอาชนะ 3-1 เซต แสดงให้เห็นถึงสัญญาณที่น่ายินดีว่าระดับวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนาม สามารถเอาชนะทีมในอันดับท็อป 15 ของโลกได้อย่างแท้จริง ชื่อที่โดดเด่นที่สุดของทีมเวียดนามและการแข่งขันครั้งนี้คือเหงียนที่บิดจวนหรือพี่ตู้เย็น ในวันที่เธอได้กลับไปเล่นในตำแหน่งที่ถนัดด้วยความสูง1เมตร88เซนติเมตรได้ทะลวงแนวบล็อกสูงของทีมเบลเยียมหลายครั้งด้วยการตบที่มีความเร็วสูงถึง 107 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่เป็นสถิติที่พบได้เฉพาะในซูเปอร์สตาร์หญิงชั้นนำของโลกเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ตามสถิติแล้วบิดเตียนทำคะแนนรวม 35 คะแนนในการแข่งขันครั้งนี้ เป็นคะแนนจากการขึ้นตบถึง 34 คะแนน และบล็อกอีก 1 คะแนน เป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ นอกจากนี้แล้วบิดเตียนยังเป็นนักตบที่โดดเด่นที่สุดในทัวร์นาเมนต์ โดยการทำคะแนนรวม 77 แต้มจาก 3 เกมที่ลงแข่ง แม้จะยังไม่หายอาการบาดเจ็บอย่างสมบูรณ์ กัปตันทีมทันที่แทงทุยทำไป 7 คะแนน เล่นได้อย่างโดดเด่นเมื่อต้องเจอกับทีมชาติเบลเยียม มีส่วนช่วยในทุกด้านตั้งแต่การรับลูกเสิร์ฟ การขุด การบล็อก รวมไปถึงการทำแต้ม นักตบเจ้าของความสูง1เมตร93เซนติเมตรแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลอย่างยิ่งใหญ่ของเธอเมื่ออยู่ในสนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเซตที่ 3 แทงทุยโดดเด่นด้วยการเสิร์ฟทำแต้มต่อเนื่อง และการบุกที่มีประสิทธิภาพเพื่อช่วยให้ทีมของเธอทิ้งห่างเมื่อถูกคู่ต่อสู้ไล่ตามอย่างดุเดือด เซตที่ 3 ยังเห็นชื่ออีกชื่อหนึ่งโดดเด่นขึ้นมานั่นคือบอลเร็วเหงียนที่ตรินทำไปถึง 10 คะแนน ด้วยการตบไหลหลังอย่างมีประสิทธิภาพทำให้แนวรับแนวบล็อกของเวียดนามอึ้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอนเหงียนตวนเกียรติสร้างความประทับใจอย่างมากในชัยชนะครั้งนี้ โดยเฉพาะการเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่ทำให้รูปแบบเกมเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น การส่งนักตบดาวรุ่งอย่างวีทิเกวียนลงสนามในช่วงท้ายเซตที่ 3 หรือการส่งตัวมิดเดิลบล็อกวัย 32 ปี ดินทิจางซางในช่วงที่คะแนนสูสีในกลางเซตที่ 4 ผู้เล่นที่โค้ชตวนเกียรติส่งมาลงเล่นล้วนแล้วสร้างความประทับใจทำแต้มสำคัญที่มีส่วนอย่างมากที่ทำให้ทีมได้รับชัยชนะ ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่จัดขึ้นหลังจากนั้น ทีมชาติสาธารณรัฐเช็กเอาชนะทีมเปอร์โตริโก 3-1 เซต คว้าแชมป์รายการ FIVB Challenger Cup 2024 ไปครอง แสดงให้เห็นว่าทีมชาติเวียดนาม ทีมของโค้ชตวนเกียรติแพ้เพียงแชมป์ของการแข่งขันในรายการนี้เท่านั้น จะไม่ให้แพ้เฉพาะทีมแชมป์ได้ยังไงคะ ก็แข่งกันแบบน็อกเอาท์ค่ะ แพ้คัดออกยังไง พวกเธอก็แพ้แค่แชมป์อย่างเดียวค่ะ <laughs> ว่ากันไปตามเนื้อผ้าค่ะ <laughs> และนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของบทความนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ รู้สึกยังไงกันบ้างหลังจากที่ฟังจนจบ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพูดคุย เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ